ไม่ได้นะคะท่านประธาน ท่านประธานจะให้ไอ้ขอทานเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนไม่ได้นะคะ ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
เชิญครับ
เออสวัสดีค่ะท่านประธาน เอ่อท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้เรียกพวกเรามาประชุมกระทันหันแบบนี้
พอดีผมมีเรื่องจะแจ้งให้พวกคุณทราบนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปดูงานที่ไต้หวันหนึ่งอาทิตย์ ผมอยากให้พวกคุณช่วยดูแลบริษัทของเราให้ดี
ได้ค่ะท่านประธาน
เรื่องดูแลท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมขอบคุณพวกคุณมากครับ พวกคุณไปทำงานได้แล้ว
ยินดีค่ะ
ค่ะ
โทษค่ะท่านประธาน
ใกล้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว ผมขอตัวก่อน เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไม่ทัน
ได้ค่ะท่านประธาน ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
อ้อ คุณเบียร์
ค่ะ
ถ้ามีงานเร่งด่วนรีบแจ้งผมด้วยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
นี่ค่ะ
ไว้ก่อนนะ
ค่ะ ไป เข้าออฟฟิศกันเถอะ
เออคุณครับ เออขอโทษครับ ขอโทษจริงๆนะครับพอดีผมหิวข้าวนะครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
แกหิวข้าวเหรอ หิวข้าวก็ไปขอกินที่อื่นสิ นี่ แกออกไปเลยนะ เหม็นน่ะอื้อ นี่แกไปเลยนะ ไป
อุ๊ยใจเย็นๆก่อนสิคะผู้จัดการ
นี่ แกเป็นแค่เลขาเนี่ย อย่ามาสะเอะสอนฉัน แกรู้ไหม ว่าฉันไม่ชอบขอทาน งานการเนี่ยไม่ทำเลยมั้ง วันๆเอาแต่ขอกินเข้าไปทั่วเนี่ย นี่ แกไล่มันออกไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่ไล่มันออกเนี่ยนะ ฉันจะไล่แกออก
เออเดี๋ยวก่อนสิคะผู้จัดการ โหพี่ ฉันก็สงสารพี่จริงๆเลย เนี่ยฉันก็มีตังค์อยู่แค่นี้อะนะ เอาไปแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกัน อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวครับ เออวันพรุ่งนี้ผมมาเก็บขวดหน้าบริษัทได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะพี่ แต่ว่าพี่ต้องมาเช้ากว่านี้หน่อยนะ ถ้าพี่มาเช้ากว่านี้ผู้จัดการมาโดนด่าแน่เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้ะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
สายทุกวันเลยฉัน นี่ไอ้ขอทานแกยังกล้าเข้ามาในบริษัทนี้อีกเหรอฮะ เหม็นอ่ะ แกออกไปเลยนะออกไป
เออ ผมผมขอเก็บขวดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
ไม่ได้ที่นี่ไม่ใช่ที่เก็บขยะของแกนะ ถ้าแกไม่ไปเนี่ยนะ ฉันจะเอาน้ำมาสาดแกจะเอายังไงฮะ
ได้ครับ
ไปเลยนะไป
มีอะไรกันเหรอคะคุณแบม เสียงดังไปถึงข้างในเลย
ไหนแกบอกว่าแกจัดการในขอทานนี้ไปแล้วไง ฮะทำไมมันยังกล้าเข้ามาในบริษัทนี้อีก
เออคือ
เออ ผมขอโทษครับผมไปก็ได้ครับ
มีอะไรกัน ทำไมไม่เข้าไปทำงานกัน
เออท่านประธานมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเพิ่งมาถึงเมืองไทย ผมก็เลยแวะเข้ามาที่บริษัทก่อน แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันตรงนี้
ก็นางเบียร์สิคะ ให้ขอทานเนี่ยเข้ามาในบริษัทของเราอะค่ะท่านประธาน ท่านประธานต้องจัดการนะคะ
เออ คุณอย่าไล่เขาออกเลยนะครับผมผิดเองครับที่ผมเข้ามาผมขอโทษครับ
คุณ คุณคือคุณโซนหรือเปล่าครับ
คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
เออ ท่านประธานรู้จักไอ้ขอทานชั้นต่ำนี่ด้วยเหรอคะ
คุณจำผมไม่ได้จริงๆหรอครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมเข้าไปยืมเงินที่บริษัทของคุณ
เชิญครับ
เอ่อท่านประธานครับ มีคนมาขอพบครับ เขาบอกว่าเขาชื่อคุณตี้ครับ
คุณตี้ อืม งั้นคุณทองอินให้เขาไปรอที่ห้องประชุมก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไป
ครับ ได้ครับ
ตี้ สวัสดีครับคุณตี้
สวัสดีครับ ผมขอโทษนะครับคุณโซดที่มาโดยไม่ได้แจ้งไว้ก่อน
อืมคุณตี้มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าครับถึงมาหาผมถึงที่นี่
พอดีบริษัทผมกำลังจะล้มละลายครับ ผมเลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณโซดนะครับ
อืม ผมเห็นคุณเป็นญาติห่างๆของพ่อผมนะครับผมจะช่วยคุณ ว่าแต่ คุณจะให้ผมช่วยอะไรครับ
ตอนนี้ครับ บริษัทผมต้องการเงินประมาณ ยี่สิบ ล้าน ผมเลยอยากจะขอ
ได้ครับ ผมจะช่วยคุณ เดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณนะครับ และถ้าคุณมีเมื่อไหร่เนี่ยคุณค่อยมาคืนผม
แสดงว่าที่บริษัทเรารอดก็เพราะขอทาน เออคุณโซดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณโซดอะมีบุญคุณกับผมมาก ถ้าไม่ได้คุณโซดอะบริษัทต้องแย่แน่ๆเลย เออ แล้วทำไมคุณโซดถึงได้มาเป็นแบบนี้ได้ครับ
เออ คือว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับบริษัทผมล้มละลาย ผมขายบ้านขายรถขายทุกอย่าง เอาเงินไปจ่ายพนักงาน ผมหมุนเงินไม่ทัน ทุกวันเนี่ย ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ
คุณโซดครับ จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมอยากให้คุณโซด มาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของบริษัทผม
ไม่ได้นะคะท่านประธาน ท่านประธานจะให้ไอ้ขอทานเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณแบม จิตใจแบบคุณเนี่ย ผมโคตรเกลียดเลย ต่ำทั้งวาจา ต่ำทั้งจิตใจ ชอบดูถูก ใช้อำนาจข่มขู่ผู้อื่น ผมจะลดตำแหน่งคุณให้ไปเป็นแม่บ้าน
ไม่ได้นะคะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป เพราะบริษัทผม ไม่อยากจะร่วมงานกับคุณอยู่แล้ว
เออ ผมขอบคุณคุณตี้มากเลยนะครับแต่ว่า
คุณอย่าพูดว่าคุณไม่เหมาะสมหรอกคุณโซดคุณอย่าลืมสิ ว่าผมติดหนี้คุณอยู่ยี่สิบล้าน เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณมาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทผม
ผม ขอบคุณคุณตี้มากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
คุณเบียร์ คุณพาคุณโซดไปอาบน้ำแล้วเอาชุดทำงานของผมให้เขาใส่แล้วก็พาไปพบผมที่ห้องประชุม
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญค่ะคุณโซ เออ